อันนี้เหงาหนึ่งค่ะ เหงารอดตายค่ะ คันบ่รู้ว่ามันจะติดหมากหรือเปล่า นี่ เอาติดอยู่ได้เหรอคะนี่ ผัดไทยของขันค่ะ ปุ๋ยขี้ม้า ขี้ม้าหรือขี้งัวเนี่ยแหละค่ะ
Was ist das?
ฝุ่นขี้วัวครับลูก คันสิปลูกกัน ปลูกหน่อไม้ฝรั่งตรงเนี้ยค่ะ คันเอาออก เอาดอกไม้ออก หม่องนี้ออก เอาไปปลูกข้างหลังไปอีกค่ะ นี่จ้ะ คันก็สิเอาออก อันที่มันเหลือค่ะนี่ สิออกจากนี่ ที่มันรอดตายค่ะ ก็ออกไปปลูกหม่องใหม่ค่ะนี่ อันนี้เหงาหนึ่งค่ะ เหงาน้อยๆ ส่ำนี่แหละค่ะ ที่ซื้อมาค่ะนี่ค่ะ นี่ก็เหงาหนึ่งคือกัน แต่ว่าเขาบ่งามค่ะ ถ้าต้นใดมันงาม เขาก็สิเหงาใหญ่จั่งซี้ค่ะ นี่ก็เหงาหนึ่ง ซื้อมาพร้อมกันค่ะ มาปลูกพร้อมกัน นี่ค่ะ เขาก็ได้ปีหนึ่งนะคะนี่ ก็แตกดีอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ที่ซื้อมา เหงาหนึ่งที่ซื้อมาเนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาก็บ่งาม ไปปลูกอยู่หม่องบ่งามนะคะ คันก็เลยแยกออกมาปลูกหม่องใหม่นะคะ ย้อนมันบ่งามนี่ล่ะ นี่ค่ะ รอดตายค่ะ ใจ คันสิปลูกอันนี้ค่ะ ปลูกลูกพลับ ต้นพลับค่ะ กับเฟียซิกว่าซั่นว่าค่ะ แต่ว่าอันนี้คากี้เขาเอิ้นว่าลูกพลับ ต้นพลับอยู่ค่ะ เป็นของที่เพิ่นแถมมาค่ะ สองต้น อันถุงสีเหลืองๆ เนี่ยค่ะ เพิ่นแถมมา อันนี้ต้นเชอร์รี่ค่ะนี่ ปีที่สองค่ะ ปีนี้ อันนี้หลุมแรกค่ะนี่ เขาตอนเอา ตอนเอาเนาะ อุ๊ย ฮากก็หลายอยู่ ฮัลโหล ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านถาม เพิ่นสิพาเมียเพิ่นไปย่างเล่นมั้ง ดินก็มีแต่ก้อนหินค่ะ ดินก็ได้ บ่อยากเอาก้อนหินใส่ก็เลยเลียออก ปลูกไว้ให้ลูกให้เต้าเฮากินเนาะค่ะ บ้านคันอยู่เมืองไทยบ่มีที่ปลูกค่ะ คันบ่มีที่ บ่มีไฮ่ บ่มีนา มีแต่ที่บ้าน ที่บ้านก็น้อยๆ บ่ได้ปลูกอิหยัง พื้นที่บ่หลายอะ อยู่บ้าน
ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก บ้านหลังน้อยไม่มีน้ำประปา
นี่แหละค่ะ
ไม่มีไฟฟ้า มีแต่พื้นนาเขียว
ฮากเขาคือเป็นแบบนี้ มันสิเกิดบ่
เด็กน้อย
ฮากบ่
แหงนมองขอบฟ้า
บ่เหลือง บ่นั่น บ่ขาวคือจั่งเมื่อกี้ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ 17 ยูโรค่าส่ง ค่าส่ง 7 ยูโรค่ะ รวมทั้งเบิดก็ 24 ยูโร
หัวใจนักสู้
ต้นละเป็นพัน ถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็เป็นพันพู้นล่ะค่ะ
น้อยนิด
แพงอยู่เด้อค่ะ คันว่า
ต่อเติมชีวิตบางๆ ส่งรักผ่านระยะทาง แม้ขอบฟ้ากว้าง กันฝันบางๆ ของเรา
จำซอยกันนะคะ อันนี้คือเฟียซิก อันนี้คือต้นพลับค่ะ ต้นที่สอง ลูกพลับคือคาคี คาคี ต้นที่สามก็คือเฟียซิกคือกันค่ะ เนี่ยค่ะ สามต้นค่ะ นี่ก็เป็นเรดิชค่ะ นี่ หน่อไม้ฝรั่งขันบ่ตายเด้อค่ะ กำลังขึ้นแล้ว อันนี้เก็บไปหลังจากที่มันตายเนาะค่ะ ที่หิมะมา ขันก็เก็บไปสองรอบแล้วค่ะนี่ เก็บไปกินสองรอบแล้ว เก็บไปให้เพื่อนบ้านพร้อม แล้วเขาก็ปลูกใหม่ ถ้าเขายาวแบบนี้ขันก็สิจ่งเขาไว้ค่ะบัดนี้ เดี๋ยวจั่งค่อยสิเก็บเขาอีกรอบใหม่ค่ะ ให้เขาเกิดขึ้นมาหลายๆ ก่อน อันนี้ก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่ค่ะนี่ ขันบ่รู้ว่ามันจะติดหมากหรือเปล่า นี่ เอาติดอยู่ได้เหรอคะนี่ เป็นดอกหลายๆ ค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิติดหมากหรือเปล่า แต่ว่าขันกะย้าน ขันได้กลับไทยก่อนเขาอยู่ ย้านบ่ได้กิน คันบ่ได้กินก็เป็นตาเสียดายอยู่ค่ะ นี่ อันนี้ก็แปลงมันฝรั่งค่ะนี่ นี่ กำลังงาม มาเสียหญ้าให้เขาเมื่อวานนี่ค่ะ อันนี้อันต้นถั่วที่แม่ฮักเขาเอา ขันเอามาให้ปลูก ขันก็เลยเอามาปลูกใส่นี่ ขันบ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบใดบ่ค่ะ นี่ เพราะว่าก็คิดว่าเขาสิบ่ต้นสูง นี่ สองแปลงค่ะ มันฝรั่ง
การสู้ชีวิตไม่มีใครลิขิต ชีวิตลิขิตเอง เก็บเห็ดหวาน เห็ดมัน อยู่ในดินแดนไกล รอหน่อยได้ไหม
ผักขันบ่ทันได้ขยายออกอยู่ค่ะ อันนี้หอมป้อมค่ะ
ไปเยี่ยมวัยเยาว์
กำลังงาม
เด็กสาวเรียนน้อย บินลัดขอบฟ้า มาพึ่งพา
ผัดไทยของขันค่ะ
ส่งเงิน ส่งใจ ปลูกบ้านหลังใหม่ ไว้เป็นเรือนใจ ใกล้ใกล้พื้นนา